พาไปพักผ่อนที่โรงแรม The Standard Hua Hin ที่พักสุดชิค ริมทะเลในธีมสีเหลืองสดใส ที่นี่ยังมี The Standard Spa ให้เราได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าท่ามกลางธรรมชาติ หิวแล้วก็มารับประทานอาหารที่ห้องอาหารลิโด อาหารอิตาเลียนแบบ All Day Dining มีครัวทำพิซซ่าแบบ Open ยืนชมเกาะติดเคาน์เตอร์ได้เลย เมนูหลากหลายปรุงจากวัตถุดิบในท้องถิ่น เลือกสรรตามฤดูกาล เช่น พาม่าพิซซ่า ทูน่าทาท่า สปาเกตตี้อัลเนโรดิเซเปีย คาโนลี่ ช็อกโกแลตลาวาเค้ก โดดเด่นด้วยต้นจามจุรีในสวนที่มีอายุกว่า ห้าสิบ ปี อากาศที่นี่จึงถ่ายเทได้ดีและไม่ร้อนอบอ้าวส่วนห้องพักมีให้เลือกมากมายถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ห้องค่ะ เช่น Standard King Superior Suite Standard Pool Villa ภายในห้องพักกว้างขวางมาก ตกแต่งด้วยโทนสีละมุนอบอุ่น ดูเรียบหรูและโมเดิร์น และใครที่เลี้ยงสัตว์ถูกใจแน่นอน เพราะที่นี่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้ค่ะ เดินออกมาที่สระว่ายน้ำ สีสันโดดเด่นเป็นร่มสีเหลือง มองเห็นวิวทะเล บรรยากาศดีมาก อีกจุดหนึ่งที่ต้องไปนั่งก็คือ Juice Cafe คาเฟ่เล็กๆ ได้แรงบันดาลใจจากห้องดนตรีของแฟรงค์ซินเนตรา มีเครื่องดื่มและขนม healthy มากมาย มองไปมุมไหนก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมาก สวยขนาดนี้ไปเช็คอินกันได้เลย ที่โรงแรม The Standard Hua Hin